สวัสดีค่ะผู้ชมคะปัจจุบันนี้นะคะคนเราให้ความสำคัญในเรื่องของสุขภาพกันมากยิ่งขึ้นนะคะโดยเฉพาะการกินอยู่เนี่ยนะคะวันนี้ค่ะเรื่องราวของยุทธศาสตร์นะคะการชะลอวัยกินอย่างไรให้ผิวสวยสุขภาพดีนะคะแล้วก็อายุยืนนั้นเป็นอย่างไรนะคะอาจารย์คะเรื่องราวเหล่านี้ค่ะในเรื่องของสุขภาพดีเป็นอย่างไรบ้างคะทราบมาว่ามีการจัดอบรมด้วย
ค่ะ ก่อนจะไปถึงการจัดอบรมนะคะ ก็อยากจะเกริ่นนำว่าปัจจุบันนี้นะคะ
ค่ะ
อัตราความชุกเนี่ยนะคะของคนไทยเนี่ยก็จะพบว่ามีปัญหาเรื่องของ
ค่ะ
คอเลสเตอรอลในเลือดสูงนะคะ
อ๋อ
น้ำตาลในเลือดสูงนะคะความดันโลหิตสูงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ภาวะ น้ำหนักเกินหรืออ้วนนะคะ ก็คือเราเรียกรวมๆว่า
ค่ะ
metabolic syndrome นะคะ ก็คือ
ค่ะ
ถ้าเป็นกระทรวงสาธารณสุขจะเรียกว่าอ้วนลงพุงนะคะ ก็คือจะมีสี่อย่างเนี่ยนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ก็ทั้งสี่ปัจจัยนี้นะคะ ก็จะเป็น นำไปสู่โรคหัวใจและหลอดเลือดนะคะ หลอดเลือดนี่ก็คือหลอดเลือดสมองก็จะเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์นะคะ
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งคนไทยก็จะมีแนวโน้มที่จะเป็นสูงขึ้นนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีโรคมะเร็งนะคะ
อืม
ก็เลยจะเป็นที่มาว่าเรื่องของการชะลอวัยนะคะ
ค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาของที่เราจะจัดประชุมนะคะ โดยภาควิชาโภชนวิทยาคณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในวันเสาร์ที่ สามสิบ มิถุนายนนะคะ
อ๋อ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ ทั้งวันนะคะ ที่คณะสาธารณสุขนะคะ
ค่ะ
ก็คือจะเป็นเรื่องยุทธการชะลอวัยนะคะ
อ๋อ
กินอย่างไรให้ผิวสวยสุขภาพดีอายุยืนนะคะ
ค่ะถ้าหากว่าท่านใดสนใจนะคะก็สามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาสอบถามกันได้ค่ะจัดโครงการอบรมนะคะวันเสาร์ที่สามสิบมิถุนายนนี้นะคะสามารถสอบถามได้ค่ะและวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะรายการเรานะคะก็จะมีกระเป๋าค่ะที่จะมอบให้นะคะถ้าหากว่าท่านใดสนใจนะคะสามารถเขียนจดหมายเข้ามาได้เลยนะคะและสำหรับวันนี้ค่ะเวลาของรายการเราหมดลงแล้วนะคะเราทั้งสองคนต้องลาผู้ชมไปพร้อมกันแล้วค่ะสวัสดีค่ะ